ครับ สวัสดีครับ วันนี้ พามาชมต้นโมกครับสำหรับผู้ที่จะนำไปทำบอนไซ เป็นโมกที่ผมสะสมไว้ ก็มีหลายพันอยู่ แต่ก็ไม่แน่ใจว่า จะพูดชื่อถูก หมดทุกพันหรือเปล่าครับ ก็ตามที่ผม มีความรู้และเข้าใจครับ มาดูต้นที่หนึ่งนี้เป็น ต้นนี้ครับ โมกต้นนี้เป็นโมกน้ำครับ ได้ จากลุ่มแม่น้ำสงคราม จังหวัดสกลนคร ต้นนี้เป็นโมกหนูลาครับ โมกหนูลาได้จากกิ่งตอน สั่งมา ทำพันธุ์เพื่อจะ ทำบอนไซต่อไป ไม่ทราบว่าพันธุ์เป็นพันธุ์เดียวกันกับต้นนี้หรือเปล่า ต้นนี้ก็เป็นโมกหนูราเหมือนกัน สังเกตดูว่าใบอาจจะใหญ่กว่ากัน หรือว่าอาจจะเป็นกลายพันธุ์ ถ้าผู้ใดสนใจอยากได้นำไปทำบอนไซก็ทักได้ครับ จัดส่งให้ ได้ครับ เพราะว่าโมกหนูราตอนนี้นิยมนำไปทำบอนไซมาก ทักแชทเพจ พิมพ์ชื่อว่า ลุงศักดิ์เป็นภาษาอังกฤษครับ ทักแชทได้ตลอดเวลาครับ นี่ก็เป็นโมกลาครับ ต้นนี้ก็จัดรากไว้แล้ว เขียงไว้แล้วครับ อันนี้เป็นโมกหนูลาครับ ชำได้หนึ่งปี จากกิ่งตอน อันนี้ก็เป็นโมกลาใบยาวครับ ได้มาก็สะสมไว้ อันนี้เป็นหนูลาครับ หนูลา ต้นนี้ถ้าใครอยากได้ก็ทักมาได้ครับ หนึ่งพันบาทรวมส่ง ก็ถือว่า ต้นใหญ่อยู่ครับ หนึ่งพันรวมส่งให้เลยครับ อันนี้เป็นโมกเวียดนามโมกแพะ ออกดอกดีครับ แต่กิ่งจะเปราะเล็กน้อย แต่ก็สวยงามทำบอนไซได้ เหมือนกันครับ อันนี้ต้นนี้ต้นใหญ่สูง ชำได้สองปีแล้ว ก็ออกดอกเป็นโมกลา ได้มาจากทุกทิศทุกทางครับ ได้มาก็สะสะสมไว้ อันนี้ก็เป็นโมกลา แต่ใบจะเล็ก ไม่ทราบว่าโมกลานี้ จะแยกได้ ก็แยกได้หลาย
เฮ็ดหยังน้อถ่ายหยังน้อ
<laughs> ครับถ่ายคลิปครับแม่ อันนี้ก็เป็นโมกหนูลาครับ ดอก ดกมากเยอะ สนใจทักได้ครับ ต้นนี้ก็ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งพัน ได้อยู่แถวบ้าน น่าจะเป็นโมกลาครับต้นนี้ สังเกตดูว่าดอก คอดอกก็จะสั้น ใบก็จะเล็ก ดูว่าเหมาะที่จะทำบอนไซอยู่ครับ ต้นนี้ ต้นนี้ก็ ถือว่าสวยงามครับต้นนี้ อันนี้ก็เป็น อีกพันหนึ่งครับ นี่ก็เป็นโมกลาอีกพันหนึ่ง สังเกตว่าก็จะต่างกัน ต่างกันเล็กน้อย ดูจากใบครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกพันหนึ่ง พันใบแหลมใบเรียวครับพันนี้ อันนี้ยังไม่ออกดอกครับ เป็น อันนี้ก็เป็นอีกพันหนึ่ง ใบก็จะสั้นลงมาหน่อย ก็เป็นโมกลา ครับ สนใจต้นไหนก็ทักมาได้ครับ อยากจะนำไปทำบอนไซก็ ทักมาได้ครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ